วันนี้ผมก็จะมา เรียกว่ามาอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ มาอ่าน Business Model Canvas ให้ฟังนะครับ เท่าที่ผมทำได้นะครับ กิจกรรมหลักที่ทำ option ที่หนึ่ง ซื้อถั่วมาแล้วขายไป option ที่สองคือทำถั่วเอง เป็นบาง process จึงเอามาคิดต่อซื้อถั่วมาแล้วเอามาทำ เหมือนมาทำบางอย่างเพิ่มคุณค่าให้กับตัวมันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำถั่วเองตั้งแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำ ทรัพยากรที่ใช้ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับว่าต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้างเพราะ ยังต้องหาเพิ่มครับ Key Partner โอ้แต่อาจจะมีการ Key Partner อื่นอีกครับเพื่อเป็น อันนี้ไม่แน่ใจครับ สิ่งที่เรา มอบให้ลูกค้า ก็คือ ถั่ว ที่อร่อยมีหลากหลายรสชาติมีอบน้ำผึ้งอบเกลือสูตรธรรมชาติ ต่างสินค้าต่าง ต่างสินค้านั้นต่างจากท้องตลาดอย่างไรอืม เราจะคัดถั่วมาอย่างดีรสชาติอร่อยกว่าทุกร้าน แล้วก็ราคายุติธรรม อาจจะขายอินทผลัม ด้วย คือเราอยากขายของที่ดีในราคายุติธรรมด้วยครับ ขายให้ใครคนที่รักสุขภาพ คนที่มีความสามารถที่จะซื้อ ของที่มีคุณภาพสมราคาได้ หรือ เอ่อ คนที่จะเอาไปแบบ ถั่วไปผสมกับอาหาร หรือทำเป็นท็อปปิ้งต่างๆครับ เอ่อ channel ที่จะปล่อยสินค้าออกไปอาจจะลอง Facebook TikTok ไอ จี YouTube นี่ไม่แน่ใจนะครับแต่จาก การที่โทรไปถาม คนที่เขาขายอยู่ก่อนนะเขาบอกว่าถ้าเกิดทำออนไลน์มันจะ ยากกว่าเพราะว่าของจะไม่มีคุณภาพเข้ากับ ไปขายจริงที่หน้าร้านหรืออะไรเงี้ยครับ หรือต้องเปิดร้านเองคอสนี่ยัง ถ้าเกิดซื้อมาขายไปผมคิดว่า ยังไม่แน่ใจยังไม่ได้เช็คราคาอย่างถ้วนถี่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น King Size ก็ จะราคาก็ คือถ้าเกิดซื้อของมาเนี่ยจะมาทำกำไรส่วนต่างมันมีประมาณร้อยบาทต่อสิบกิโลอะไรเงี้ยครับก็ ต้องรอดูครับว่าส่วนต่างที่ไปทำกำไรแล้วบวกกับ การตลาดที่เราจะทำมันจะทำได้หรือเปล่าแล้วได้กำไรหรือเปล่าด้วยครับ ซึ่งผมคิดได้แค่นี้ครับสำหรับวันนี้ครับ